นี่เลยครับ เหรียญ เป็นเหรียญเม็ดแตง
อืม
หลังยันเหนือดวง หรือบางคนเขาเรียกว่าเหรียญเหนือดวงเล็กนี่ครับ
ครับ อ๋อครับ
เป็นรุ่น สองสำเร็จนะครับ
อืม
สร้างเพียง 3,000 องค์เท่านั้นนะครับ
ครับ
ก็จะมีทั้งเหรียญเปิดโลกบันดาลทรัพย์นี่ครับ
ครับ
เพิ่งซื้อได้วัน2วันนี้ครับกว่า
อืม
ตอนนี้ก็เริ่มหาพระยากแล้วครับ
ครับ
นี่ครับเป็นเนื้อทองแดงลุ้งสวยๆเลยครับ แล้วก็จะมีทั้งนี่เลยครับ
อืม
เหรียญพุทธศิลป์ไหว้ครูปี 65 เป็นเหรียญที่รวบรวมสรรพวิชาของหลวงปู่อีกหนึ่งรุ่นที่น่าบูชา
ครับ ครับ
แล้วก็ราคาก็ยังจับต้องได้ครับ
อืม ครับ
แล้วก็จะมีนี่เลยครับ เหรียญอายุวัฒนมงคล 78 หลังเสือเนื้อนวะ
ครับ
แล้วก็จะมีทั้งเนื้อเงิน ลงยาสีเหลืองเป็นอีกหนึ่งเนื้อที่หาชมได้ยากแล้วครับ
อืม ครับ
แล้วก็จะมีทั้งนี่เลยครับ เหรียญรุ่นใหม่ ที่ได้รับความนิยมอีกหนึ่งรุ่นเขาเรียกว่าเหรียญแสนแก้วมณีโชติ
ครับ อืม
เป็นเนื้อนวะโบราณ
ครับ
นี่ครับ อีกหนึ่งรุ่นที่น่าบูชา
ครับ
แล้วก็จะมีนี่ครับ รูปหล่อ เหรียญหล่อพระเจ้าห้าพระองค์
ครับ
หลังรูปเหมือนหลวงปู่ศิลาเป็นเนื้อชนวน
อืม
แล้วก็จะมีทั้งนี่เลยครับ ของดีราคาเบา
ครับ
พุทธคุณ เกินราคา
อืม
เหรียญเสมาฉลองกุฏิหลวงปู่ศิลา แล้วก็อีกหลายรายการสักครู่รีวิวให้ชมกันครับ
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมผมSornor Channelนะครับวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาชมพระเครื่องของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับที่เดิมร้านแจ็คเสมานะครับก็จะพามาชมและอัปเดตพระเครื่องที่ทางร้านแจ็คเสมานำเข้ามาใหม่นะครับ แล้วก็ทางร้านแจ็คเสมาก็เปิดให้บูชานะครับทุกรายการมีราคานะครับทางร้านแจ็คก็จะแจ้งราคาให้ท่านผู้ชมและ FC ได้ทราบกันนะครับทุกรายการท่านผู้ชมก็ชมดูนะครับชอบรายการไหนแล้วราคาที่ทางร้านแจ็คแจ้งไว้ เราดูแล้วเราพอใจที่จะบูชาก็สามารถทักหรือโทรหาเขาได้นะครับทางช่องก็จะมีเบอร์โทรและ ID Line ของทางร้านแจ็คให้นะครับ ไม่รอช้ากันครับไปชมพร้อมกับผมเลยนะครับวันนี้มีรายการไหนบ้างครับ ครับตอนนี้ก็มาถึงร้านแจ็คเสมาแล้วนะครับเดี๋ยวไปพูดคุยกับทางแจ็คเสมานะครับวันนี้เขามีหลวงปู่ศิลารุ่นไหนมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ สวัสดีครับแจ็คเสมา
สวัสดีครับพี่สนิทสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านแล้วก็สวัสดี FC Sornor Channel ทุกท่านด้วยนะครับ
ครับ
วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับ ก็ วันนี้ก็มีหลวงปู่ศิลาที่เข้ามาใหม่เพิ่งซื้อ
ครับ
เมื่อเช้าเลยนะครับ
เดี๋ยวไปชมรายการแรกกันครับท่านผู้ชม
เหรียญแรกนะครับขอนำเสนอเป็นนี่เลยครับเขาเรียกว่าเหรียญเม็ดแตง
ครับ
หลังยันเหนือดวงเล็ก
อืม
หลวงปู่ศิลาสิริจันโทองค์นี้เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟ
ครับ ครับ
ปีพ.ศ. 2563 จำนวนการสร้าง 3,000 องค์
ครับ
ปลุกเสกพิธีสองสำเร็จหลังยันเหนือดวง
อืมครับ
ลักษณะเหรียญก็จะเป็นเหรียญเม็ดแตง
ครับ
ปรากฏรูปหลวงปู่ศิลาหน้าตรงครึ่งองค์
ครับ
ก็จะต่อโค้ดกำกับบริเวณเหนือหัวไหล่เล็กน้อยนะครับ
ครับ
ด้านหลังก็อย่างที่บอกครับก็จะเป็นยันเหนือดวง
อืม
หรือที่หลวงปู่เรียกว่ายันคนสามบ้านกินน้ำบ่อเดียว
ครับ ครับ
ความหมายของยันคนสามบ้านกินน้ำบ่อเดียวก็คือสิ่งที่ดีๆรวมอยู่ในที่นี่หมดแล้ว
อ่าฮะ
พุทธคุณนี้ครบเครื่องทุกด้านครับ
ครับ
องค์นี้สภาพสวยเดิม จมูกไม่แตกนี่ครับโค้ดตอกชัด
อืม ครับ
ผิวไฟแดงเดิมหน้าหลังนี่ครับ
อืม
ไม่ผ่านการใช้น่าใช้น่าบูชาทีเดียวครับ
ครับ
องค์นี้ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 5,000 บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
นี่ครับมีองค์เดียวนะครับ
ครับ
ถ้าก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ
รายการต่อไปครับขอนำเสนอเป็นนี่เลยครับเขาเรียกว่าเหรียญเปิดโลกบันดาลทรัพย์หลวงปู่ศิลาสิริจันโท
ครับ
องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงลุ้งปีพ.ศ.
ครับ
2565 จำนวนการสร้าง 10,000 องค์
อืม
องค์นี้หมายเลข 7611 นะครับ
ครับ
ลักษณะเหรียญก็จะเป็นเหรียญรูปไข่หูตัน
อืมครับ
ปรากฏรูปหลวงปู่ศิลานั่งสมาธิแบบเต็มองค์
ครับ
ด้านหลังก็จะเป็นยันเปิดโลกกำกับด้วยยันโลกวิทูล
อืม ครับ
ตอกโค้ดสลอกำกับบริเวณนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็จะตอกหมายเลข กำกับบริเวณนี้อีกหนึ่งตำแหน่ง
ครับ อืม
สำหรับท่านที่ไม่ไหวเหรียญเปิดโลกหลวงปู่ดูผมก็ขอแนะนำเป็นเหรียญเปิดโลกหลวงปู่ศิลานะครับ
ครับ
องค์นี้สภาพสวยเดิมเลี่ยมกันน้ำพร้อมบูชาได้เลย
ครับ
ไม่ต้องเสียเวลาไปเลี่ยมเององค์นี้ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ
อืม
3,000 บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มีองค์เดียวนะครับใครไว้ใครได้ถ้าก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ
รายการต่อไปครับขอนำเสนอเป็นนี่เลยครับ เขาเรียกว่าเหรียญพุทธศิลป์ไหว้ครู 65 หลวงปู่ศิลาสิริจันโท
อืม ครับ
องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงลมดำปีพ.ศ.
อืม
2565 จำนวนการสร้าง
อืม
15,000 องค์
ครับ
วันนี้ทางร้านเรามีมาแบ่งด้วยกัน 2 องค์ ก็จะมีหมายเลข 5629 หมายเลข 6787 นะครับ
ครับ
นี่ครับ ลักษณะเหรียญก็จะเป็นเหรียญพุทธศิลป์
อืม
สวยงามปรากฏรูปหลวงปู่ศิลานั่งสมาธิแบบเต็มองค์นี่ครับ
ครับ ครับ
มีพญานาคกำกับซ้ายขวา
อืม
ด้านบนก็จะเป็นพระพุทธนี่ครับ
อืม
ด้านหลัง ก็จะตอกหมายเลขกำกับบริเวณนี้นะครับ
ครับ
เป็นหมายเลขแบบยิงเลเซอร์
อืม
มีโค้ดกำกับ2ตำแหน่ง
ครับ
ที่บอกว่าตรงนี้ก็จะเป็น สรรพวิชาของหลวงปู่ที่อยู่ในเหรียญเดียว
ครับ
มวลสารเอาเนื้อกายหยาบทั้งเลือดเล็บขนหนังฟันเกศา
อืม ครับ
อุดผงกรรมฐานหลวงปู่ติดอยู่ทุกองค์ครับ
อืมครับ
นี่ครับเรียกได้ว่า น่าใช้น่าบูชา
ครับ
นี่ครับวันนี้ทางร้านเรามีมาแบ่งด้วยกัน2องค์
ครับ
คัดสวยเลยนะครับนี่ครับ
ครับ
เจ้าของเดิมบอกจองมาราคาจอง
ครับ
นี่ครับมีกล่องเดิมทั้ง2องค์
ครับ
นี่ครับ ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 2,000 บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มี 2 องค์นะครับทักก่อนได้ก่อนนะครับ รายการต่อไปครับ ขอนำเสนอไปนี่เลยครับ เหรียญที่ราคากำลังขยับเลยครับตอนนี้เขาเรียกว่าเหรียญอายุวัฒนมงคล
ครับ
78 หลังเสือ
อืม
หลวงปู่ศิลาสิริจันโท
ครับ
องค์นี้เป็นเนื้อนวโลหะ ปีพ.ศ. 2565 จำนวนการสร้าง
ครับ
2,999 องค์
อืม
องค์นี้หมายเลข 2969 ครับ
ครับ
ลักษณะเหรียญก็จะเป็นเหรียญรูปไข่ ปรากฏรูปหลวงปู่ศิลาหน้าตรงครึ่งองค์
อืม ครับ
ด้านหลังก็จะเป็นยันหัวเสือ
อืม
เป็นเหรียญรุ่นเดียวที่หลวงปู่ใช้ทำน้ำมนต์
ครับ
ก็จะตอกโค้ดสลกำกับบริเวณเหนือหัวเสือเล็กน้อย
ครับ
ด้านบนปรากฏชื่อรุ่นอายุวัฒนมงคล 78 ตอกหมายเลข
อืม อืม
2969 กำกับบริเวณใต้หัวเสือเล็กน้อยนะครับ
ครับ
องค์นี้สภาพสวยคม จมูกโด่ง เลี่ยม ตลับ ทองอิตาลีไม่ใช่ทองคำแท้นะครับ
ครับ
กันน้ำพร้อมบูชาได้เลยครับ
อืม
มาพร้อมกล่องเดิมๆนะครับน่าบูชาอีกหนึ่งรุ่น เหรียญรุ่นนี้หลวงปู่บอกว่าต่อไปจะแพงครับ ผมมองว่ามีอนาคตครับ
อืม
รูปแบบพิมพ์ทรงสวยงาม
ครับ
น่าบูชาครับ
ครับ
องค์นี้ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 6,500 บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มีองค์เดียวนะครับ ใครไว้ใครได้ ถ้าก่อนได้ก่อน หมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ
รายการต่อไปครับ ขอนำเสนอเป็น เหรียญอายุวัฒนมงคล 78 หลังเสือ
อืม
เป็นเนื้อเงินลงยาสีเหลือง ปีพ.ศ.
ครับ
2565 จำนวนการสร้างน้อยนะครับ ผมจำไม่ได้แต่หลักร้อยแน่นอนครับผม
ครับ
ลักษณะเหรียญก็จะเป็นเหรียญรูปไข่ ปรากฏรูปหลวงปู่ศิลาหน้าตรงครึ่งองค์
อืม
ตอกหมายเลข 601 กำกับบริเวณเหนือหัวไหล่เล็กน้อยนะครับ
ครับ อ่าฮะ
ตอกหัวสลอกำกับบริเวณเหนือหัวไหล่ด้านซ้ายนะครับ
ครับ
ด้านหลังก็จะเป็นเหมือนกันเลยครับ เป็นยันหัวเสือ
อืม ครับ
เนื้อเงินลงยานี่จะหายากนะครับ
อืม
องค์นี้สภาพสวยคม
ครับ
จมูกโด่ง
อืม
ผิวเดิมๆ
ครับ
มาพร้อมกล่องเดิมแบบนี้เลยนะครับ
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 13,500 บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มีองค์เดียวนะครับ ใครไว้ใครได้ ถ้าก่อนได้ก่อน หมดแล้ว หมดเลยครับผม
ครับ
รายการต่อไปครับ เหรียญขวัญใจมหาชนอีกหนึ่งเหรียญ
อืม
เขาเรียกว่าเหรียญเจริญพรหลังยันเหนือดวง หลวงปู่ศิลาสิริจันโท
ครับ อืม
องค์นี้เป็นเนื้อทองแดง ปีพ.ศ.
ครับ
2564 จำนวนการสร้าง 9,999 องค์
ครับ
องค์นี้หมายเลข 2364 นะครับ
อืม
ลักษณะเหรียญก็จะเป็นเหรียญรูปไข่ หูตัน
อืม ครับ
ปรากฏรูปหลวงปู่ศิลานั่งสมาธิแบบเต็มองค์
อืม
ตอกโค้ดหยดน้ำกำกับบริเวณนี้นะครับ
ครับ
ตอกหมายเลขกำกับบริเวณใต้ขาเล็กน้อย
ครับ
ด้านบนปรากฏชื่อรุ่นเจริญพร
อืม
ด้านหลังก็อย่างที่บอกเป็น หลังยันเหนือดวง
ครับ
พุทธคุณนี้ครอบจักรวาล
อืม
องค์นี้สภาพสวยเดิม ไม่ผ่านการใช้การบูชา เพิ่งแกะออกจากซีนเดิมมาถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายลง
ครับ
EP
ครับ
มีพร้อมกล่องเดิมๆ ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 3,000 บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มีองค์เดียวนะครับ ใครไว้ใครได้ ถ้าก่อนได้ก่อน หมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ
รายการต่อไปครับขอนำเสนอเป็นนี่เลยครับ เขาเรียกว่าเหรียญรุ่นแสนแก้วมณีโชติหลวงปู่ศิลาสิริจันโท
อืม ครับ
องค์นี้เป็นเนื้อนวะโบราณปีพ.ศ. 2567 จำนวนการสร้าง 2,999 องค์
ครับ
องค์นี้หมายเลข 2792 นะครับ
นี่นะ
ลักษณะเหรียญเนี่ยก็จะเป็นเหรียญรูปไข่หูตัน
อืม
ปรากฏรูปหลวงปู่ศิลาหน้าตรงครึ่งองค์
ครับ
คล้ายๆกับเหรียญห่วงเชื่อมหลวงปู่ทิมอิสริโก
อืม
ด้านหลังก็จะเป็นยันปลาฉลาม
โอ้
ที่อยู่
ตรงไหล่ฮะ
รอยสัก หัวไหล่ซ้ายของหลวงปู่นะครับ
ครับ
แล้วก็จะตอกหมายเลขกำกับบริเวณนี้นะครับนี่ครับตอกโคดสลอกำกับบริเวณนี้นะครับ
ครับ
เหรียญรุ่นนี้เนี่ยปลุกเสกที่วัดพระธาตุหมื่นหิน และก็ได้เข้าพิธีปลุกเสกที่พระธาตุพนม
อืม
เรียกได้ว่าเข้มขลัง น่าใช้น่าบูชา
ครับ
ชนวนมวลสาร อุดมวลสารจากเหรียญเหนือดวงหนึ่ง หนุมานพิธีเปิดประสบการณ์มากมายเกินบรรยายครับ
ครับ
นี่ครับ องค์นี้ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 3,900 บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
พร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ
ครับ
นี่ครับน่าใช้น่าบูชานะครับ
อือฮึ
นี่ครับมีองค์เดียวนะครับผม
ครับ
รายการต่อไปครับเอาใจคนชอบพระหล่อกันบ้างนะครับ
อือฮึ
เขาเรียกว่าเหรียญหล่อพระเจ้าห้าพระองค์
ครับ
หลวงปู่ศิลาสิริจันโท องค์นี้เป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารปีพ.ศ.
อืม
2564 จำนวนการสร้าง 2,999 องค์
ครับ
องค์นี้หมายเลข 866 นะครับ
อืม
นี่ครับลักษณะก็จะเป็นเหรียญหล่อ ทรงห้าเหลี่ยมด้านหน้าก็จะปรากฏรูปพระเจ้าห้าพระองค์
อืม ครับ
กำกับด้วยยันนะโมพุทธายะ
ครับ
ด้านหลังก็จะเป็นรูปเหมือนหลวงปู่ศิลา
อือฮึ
ตอกโคสอกำกับบริเวณนี้นะครับ
ครับ
ใต้ฐานก็จะอุด ด้วยผง พุทธคุณ พิธีฟ้าเปิดประสบการณ์ฟ้าผ่าไม่เป็นอะไร
นี่นะ
นี่ครับองค์นี้สภาพสวยเดิม
ครับ ครับ
นี่นะครับตอกโค้ดกำกับบริเวณนี้นะครับ
ครับ
นี่ครับตอกหมายเลขกำกับบริเวณนี้ด้วยครับ
อืม
องค์นี้สภาพสวยเดิมๆไม่ผ่านการใช้ มาพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 6,500 บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มีองค์เดียวนะครับใครไว้ใครได้ถ้าก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ
รายการต่อไปครับนี่เลยครับเหรียญที่ลูกศิษย์ลูกหาถามหากันเยอะ เขาเรียกว่าเหรียญเสมาฉลองกุฏิ
อืม อืม
หลวงปู่ศิลาสิริจันโทองค์นี้เป็นเนื้อทองแดงปีพ.ศ.
ครับ
2567 จำนวนการสร้างเพียง 9,000 เหรียญ องค์นี้หมายเลข 1548 นะครับ
ครับ
เหรียญรุ่นนี้นะครับผมได้ยินหลวงปู่บอกว่ากูไม่ให้มึงจนนี่นะครับ
อืม
ลักษณะเหรียญก็จะเป็นเหรียญทรงเสมาหูตัน
ครับ อืม
ปรากฏรูปหลวงปู่ศิลานั่งสมาธิแบบเต็มองค์
ครับ
ต่อโคดนะ กำกับบริเวณตรงสังคตินะครับ
อืม
ด้านหลังเนี่ย จะเป็นยันที่หลวงปู่ศิลาเมตตาเขียนให้ทุกบรรทัดเลย
นี่นะ
ก็จะปรากฏลาภผลพูนทวี
ครับ
ตอกโค้ดกุฏิกำกับบริเวณนี้นะครับ
อือฮึ
แล้วก็จะตอกหมายเลขกำกับบริเวณนี้นะครับ
ครับ
องค์นี้สภาพสวยแดงเดิมพร้อมกล่องเดิม ไม่ผ่านการใช้การบูชา
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 3,000 บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
รุ่นนี้เนี่ยตอนจองนี่ราคาขึ้นไปถึง 4,500 ถึง 5,000 เลยนะครับ
ครับ
วันนี้โอกาสเป็นของคนที่มองเห็นเสมอ ออกให้บูชาเพียงองค์ละ
อืม
3,000 บาทเท่านั้นนะครับมีองค์เดียวนะครับ
ครับ
ใครไว้ใครได้ ทักก่อนได้ก่อน หมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ
เหรียญยอดนิยมอีกหนึ่งรายการเขาเรียกว่าเหรียญพันพันล้านหลวงปู่ศิลาสิริจันโท
อืม
องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงปีพ.ศ
อืม ครับ
2566 จำนวนการสร้าง
อืม
5,999 องค์
ครับ
องค์นี้หมายเลข 3606 นะครับ
อืม
ลักษณะเหรียญก็จะเป็นเหรียญรูปไข่ห่วงเชื่อม
อืม
ปรากฏรูปหลวงปู่ศิลานั่งสมาธิแบบครึ่งองค์
อ่าฮะ
ต่อโค้ดวสกำกับบริเวณนี้นะครับ
ครับ
ด้านหลังก็จะเป็นยันครูหลวงปู่ศิลา
อืม
ปรากฏรวยเงินโกดล้าน
ครับ
ตอกหมายเลข 3606 กำกับบริเวณนี้นะครับ
อือฮึ
ด้านบนก็ปรากฏชื่อรุ่นพันพันล้าน
ครับ
ด้านล่างก็ปรากฏว่าถวายซื้อที่ดิน 2566 เนื้อทองแดง
อืม
ทางร้านเรามีมาแบ่งด้วยกัน 1 องค์ สภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิม
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 4,500 บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มีองค์เดียวนะครับ ใครไว้ใครได้ ถ้าก่อนได้ก่อน หมดแล้วหมดเลยครับผม
อือฮึ
ก็ยังอยู่ที่เหรียญพันพันล้านนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อนวะปีพ.ศ 2566 จำนวนการสร้าง
ครับ
2,999 องค์
อ่าฮะ
องค์นี้หมายเลข
ครับ
364 ลักษณะเหรียญก็เป็นเหมือนกันเลยครับ ห่วงเชื่อม
อืม
ปรากฏรูปหลวงปู่ศิลา นั่งสมาธิแบบครึ่งองค์ ต่อโค้ดวสกำกับบริเวณนี้นะครับ
อืม ครับ
เนื้อนวะหมายเลขจะต่อกำกับบริเวณนี้นะครับ นี่ครับ
อ๋อครับ
นี่ครับ กำกับด้วยยันนะมะอะอุนะ
อืม
ด้านนี้ก็จะเป็นยันหัวใจดวงเศรษฐีอุอากสะ
ครับ
ถือว่าเป็นรุ่นอีกหนึ่งรุ่น ที่หลวงปู่เมตตาเขียนยันและก็ตั้งชื่อรุ่นให้
อืม
เนื้อนวะสภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆไม่ผ่านการใช้การบูชา
ครับ อืม
ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 7,500 บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มีองค์เดียวนะครับ ใครไว้ใครได้ ทักก่อนได้ก่อน หมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ
ก็ยังอยู่ที่เหรียญพันพันล้าน เขาเรียกว่าเหรียญพันพันล้าน องค์นี้เป็น เนื้อฝาบาทแจกทาน ปีพ.ศ
อืม ครับ
2566 จำนวนการสร้าง 991 องค์
อืม
องค์นี้หมายเลข 261 นี่ครับเนื้อฝาบาทก็
อือฮึ
จะเหมือนกันเลย
ครับ
ตอกโค้ดกำกับบริเวณนี้
อืม
ด้านบนก็จะเป็นห่วงเชื่อม
อืม
แต่เนื้อฝาบาทจะต่อคำว่าพิเศษกำกับบริเวณนี้นะครับ
ครับ
นี่ครับตอกหมายเลข261กำกับบริเวณนี้นะครับ
อ่าฮะ
องค์นี้สภาพสวยคมจมูกโด่งผิวเดิมๆพร้อมกล่องเดิมงดงามดังทอง
ครับ อืม
ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 6,500 บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มีองค์เดียวนะครับใครไวใครได้ถ้าก่อนได้ก่อนขออภัยนะครับ เนื้อฝาบาทนี้ออกให้บูชาเพียง 8,500 บาทเท่านั้นนะครับ
นี่นะครับ
นี่ครับ 8,500 นะครับ
ครับ
แล้วก็ เนื้อมหาชนวนมวลสารเก่าโบราณ
อืม
จำนวนการสร้าง 999 องค์
ครับ
องค์นี้หมายเลข 795 นะครับนี่ครับ
อือฮึ
แต่องค์นี้ไม่มีกล่องนะครับ
ครับ
สภาพสวยคมจมูกโด่ง
อืม
ผิวเดิมๆไม่ผ่านการใช้การบูชา
ครับ
เลี่ยมกันน้ำพร้อมบูชาได้เลย
อืม
เนื้อ ชนวนมวลสารเก่าโบราณเนี้ย ไม่มีกล่องทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 6,500 บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มีองค์เดียวนะครับทักก่อนได้ก่อนนะครับ รายการต่อไปครับขอนำเสนอเป็นนี่เลยครับ เหรียญพังพระการหมื่นศิลาหลวงปู่ศิลาสิริจันโท
อืม
องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟปีพ.ศ. 2566 จำนวนการสร้าง
ครับ
9,999 องค์
อือฮึ
องค์นี้หมายเลข 682 นะครับ
ครับ
ลักษณะเหรียญก็จะเป็นเหรียญทรงกลม ปรากฏรูปพระปิดตาพังประการ
อืม อืม
ตอกโค้ดกำกับบริเวณนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็ตอกหมายเลขกำกับบริเวณนี้อีกหนึ่งตำแหน่ง
อืม
ด้านหลังก็จะเป็นราหูอมจันทร์
ครับ
ล้อมรอบด้วย12 นักษัตริย์
อ่า
แล้วก็ยันเซียนโบราณหลวงปู่ศิลา
ครับ
ปลุกเสกถึง 36 วาระ พุทธคุณเด่นทางด้านเมตตาแขวคาดโชคลาภหนุนดวงเสริมบารมีแก้ปีชงครบทุกด้าน
อืม ครับ อืม
องค์นี้สภาพสวยแดงเดิมพร้อมกล่องเดิมๆทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ
อืม
3,000 บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มีองค์เดียวนะครับใครไว้ใครได้ถ้าก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ
รายการสุดท้ายของ EP นี้ครับ
ครับ
เขาเรียกว่าเหรียญพังประการหมื่นศิลาหลวงปู่ศิลาสิริจันโท
อืม
องค์นี้เป็นเนื้อนวโลหะ
ครับ
ปีพ.ศ. 2566 จำนวนการสร้าง 1,999 องค์
อ่า
องค์นี้หมายเลข 1611 นะครับ
ครับ
ลักษณะเหรียญก็เป็นเหมือนกันเลยครับเป็นเหรียญ ทรงกลม
อืม
ปรากฏรูปพระปิดตาพังประการ
ครับ
ตอกโค้ดกำกับบริเวณนี้นะครับ
อืม
ตอกหมายเลข 1611 กำกับบริเวณนี้นะครับ
ครับ
ด้านหลังก็เป็นเหมือนกันเลยครับผมเนื้อนวะนี่หายากนะครับ
อืม
องค์นี้สภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิม
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 6,000 บาทเท่านั้นนะครับมีอย่างละองค์นะครับทักก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ ครับ
วัตถุมงคลหลวงปู่ศิลาวันนี้ทางร้านเราก็จะมีมาแบ่งประมาณนี้ครับผม
ครับเป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมแต่ละรายการถูกใจรายการไหนบ้างครับ ทุกรายการนะครับทางร้านแจ็คเสมารับประกันทุกองค์นะครับ แล้วก็ราคาที่เขาแจ้งไปนะครับท่านผู้ชมชมแล้ว ถูกใจไหมครับถ้าถูกใจรายการไหนนะครับแล้วก็พอใจรายการที่เขาแจ้งนะครับก็สามารถทักมาหาเขานะครับหรือจะโทรมาคุยรายละเอียดเพิ่มเติมกับเขาได้นะครับเดี๋ยวไปขอเบอร์โทรกันครับว่าเบอร์โทรอะไรครับ
เบอร์โทรผมนะครับสามารถโทรมาได้ที่ 0868995139 ID Line นะครับเป็น
ครับ ครับ
ID นะครับให้ติ๊ก ID แล้วก็ใส่เบอร์โทร 0868995139 ท่านที่อยู่กรุงเทพและปริมณฑลหรือพื้นที่ใกล้เคียง
อืม ครับ ครับ อืม ครับ
อยากจะมาชมองค์จริง สามารถมาชมองค์จริงได้ที่ห้างพันทิพย์บางกะปิชั้น 3 ปากซอยลาดพร้าว
ครับ
127ร้านผมเปิดทุกวันนะครับตั้งแต่
เนี่ยฮะ ครับ
11 โมงถึง 5 โมงเย็น
ครับ
ถ้าเกิดท่านใดมาไม่ถูกก็สามารถโทรมาหาผมเพื่อสอบถามเส้นทางได้
ครับ
หรือจะให้แชร์ location ให้ก็ได้เลยครับผม
ครับ
สำหรับวัตถุมงคลที่ออกจากทางร้านเรา ไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่หมุน หลวงปู่หง หรือหลวงปู่ศิลา ทางร้านเรารับประกันแท้ทุกองค์เก๊คืนเงินเต็มจำนวนตามหลักมาตรฐานสากลนิยม
ครับ ครับ
เรียกได้ว่าเช่าไปไม่ต้องนอนสะดุ้งครับผม
ครับ
เก็บไว้ไม่เป็นภาระของลูกหลานอย่างแน่นอนครับ
ครับนี่แหละครับช่องทางที่เราสามารถโทรมาคุยกับเขานะครับแล้วก็เขาก็มี ID Line ให้นะครับ ก็ยังมีอีกหนึ่งช่องทางนะครับก็คือเพจฟอร์ม YouTube นะครับก็จะมีช่องแจ็คเสมา FC นะครับสามารถเข้าไปดูและติดตามได้นะครับก็มีพระเครื่องและเครื่องรางของขลังที่ทางร้านแจ็คเสมาได้อัปเดตลงใน YouTube นะครับซึ่งวันนี้ทางช่อง Sornor Channel ก็ขอขอบคุณทางร้านแจ็คเสมาด้วยนะครับที่นำพระเครื่องของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทมาให้ท่านผู้ชมและ FC ได้ชมและได้เปิดราคาแบบกันเองนะครับก็ทางช่องขอขอบคุณทางร้านแจ็คเสมาด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ